ผู้โดยสารโปรดทราบนะครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่งก่อนท่านผู้โดยสารลงจากขบวนรถโปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาทางที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาที่ สองห้าหนึ่ง รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีธนบุรีปลายทางสถานีประจวบคีรีขันธ์ครับ ผู้โดยสารโปรดทราบนะครับขบวนรถโดยสารธรรมดาที่ สองห้าหนึ่ง เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสาร ที่สถานีนครปฐมสถานีคลองตะคดสถานีโพธารามสถานีต่อไปครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางและหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงได้มีโอกาสรับใช้ท่านอีกครับขอบคุณครับ
เร่งเครื่องควันดำเลยนะครับ ออกบ้านโป่งไปตามเวลาเป๊ะครับ หลังจากจอดรอเวลาออกเล็กน้อย แล้วก็จะเห็นขบวนรถบรรทุกหิน ของขบวนรถจากตีดีห้าหนึ่งจอดอยู่ด้วยนะครับ ขอบคุณพี่บคลที่ โบกมือทักทายกันด้วยครับ